ทำไมมอน โอเคครับ โอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคตอนนี้ฮะเราแปะรางรถไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะนายออกมาได้ยังไงเนี่ยไอ้เจ้า farmer เดี๋ยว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  ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดแปด กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาสร้างโรงรับจำนำเหล็กกันสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮะเหล็กของเราเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะล้นโลกมากๆเลยฮะนี่ไงดูดิฮะเหล็ก block of iron block of iron คือแบบโอ้โหเยอะมากๆฮะแล้วผลผลิตฟาร์มของเราเนี่ยฮะมันก็เยอะด้วยเช่นกันคือตอนเนี้ยผมขี้เกียจขยายฟาร์มคือเนี่ยเหล็กมันมาเยอะมากๆเลยดังนั้นฮะเหล็กพวกนี้เนี่ยฮะเก็บเอาไว้ในกล่องเฉยๆมันก็ไร้ประโยชน์ถูกต้องป่ะฮะเราควรเอามาแลกให้เป็น emerald เพื่อที่จะได้ไปใช้สอยอย่างอื่นอ่าโอเคฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างกันนะบริเวณตรงนู้นเลยแล้วกันฮะเพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงนู้นเนี่ยฮะมันเป็นพื้นที่โล่งนะฮะเนี่ยข้างหน้าตรงนั้นครับตรงนู้นรอแป๊บนึงฮะข้างหน้าตรงนั้นฮะมันเป็นทุ่งหญ้า plains ซึ่งแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เหมาะมากเลยนะถ้าเกิดสมมุติเราแบบสร้างฟาร์ม villager อะไรสักอย่างนะบริเวณตรงนี้อะไรเงี้ยเนี่ยแล้วพื้นที่ว่างเนี่ยมันมีเยอะมากๆอนาคตเนี่ยฮะเราสามารถทำได้อีกหลายฟาร์มเลยอย่างตรงนี้เห็นป่ะฮะก็ได้อีกหนึ่งฟาร์มใช่ป่ะฮะด้านขวาตรงนี้ก็ได้อีกเหมือนกันคือแบบโอ้โหพื้นที่เยอะมากแล้วดูดิฮะตัวนี้เป็นหุบเขาด้วยเอ๊ะมีความสวยงาม <laughs> เนี่ยฮะตรงนี้ก็โอเคตรงนี้อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่แปลว่าพื้นที่เนี่ยมันเยอะมากๆฮะเดี๋ยวเรามาสร้างโรงรับจำนำเหล็กเลยแล้วกันฮะอันดับแรกฮะเราต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งก่อนดังนั้นฮะเราต้องการกล่องเก็บของจำนวนมากดังนั้นฮะเดี๋ยวขอกลับบ้านมาแป๊บหนึ่งฮะมาเอากล่องเก็บของก่อนแวบนะฮะเอากล่องเก็บของวึบโอเคเอากล่องเก็บของเอาอะไรอีกเอาไฟด้วยฮะเราต้องแปะไฟพื้นที่แถวนั้นให้สว่างฮะโอเคเรามีไฟเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า เราต้องการไฟที่เยอะมากๆฮะเยอะแบบเยอะมากๆขอดูก่อนเรามี อะไรบ้างอ่ะเรามี stick โอเคเรามีอะไรอีกเรามีถ่านไหมถ่าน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 โอเคเราต้องการไฟที่เยอะจริงๆฮะดังนั้นครับฟืบฟาบโอ้สะใจแล้วและเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยฮะเราจะต้องย้ายเนี่ยพวกวิลเลจเจอร์ตรงนี้เนี่ยฮะไปพื้นที่บริเวณตรงนู้นด้วยคือเข้าใจไหมว่าทำไมแบบผมถึงทิ้งวิลเลจเจอร์ไว้ตรงนี้ไงเพราะว่าอนาคตเนี่ยฮะเราต้องใช้วิลเลจเจอร์อีกเยอะมากๆอย่างนี้ไงฮะก็เดี๋ยวต้องย้ายไปตรงนู้นอีกคือแบบขี้เกียจขี้เกียจนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราต้องย้ายกันภายในคลิปนี้ฮะแต่ก่อนที่จะเริ่มทำอะไรอย่างที่บอกฮะเรามาเคลียร์พื้นที่ให้มันต่ำลงนิดนึงแล้วกันเพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยฮะมันค่อนข้างสูงแล้วมันก็แบบไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะเอาความสูงระดับไหนเป็นหลักดี ขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะเอาความสูงระดับไหนดีระดับนี้ดีไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาความสูงระดับไหนดีอ๋อ คือตุ๊ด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 โอเคฮะเอาระดับไหนดีอะขอกด เอฟ สาม แป๊บเอาความสูงระดับไหนดีนะ ขอทะเลาะกับตัวเองแป๊บหนึ่งฮะเอาความสูงระดับ ไหนดีเออเอาเป็นว่าความสูงระดับนี้ก่อนแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยถางลงไปอีกทีหนึ่งฮะเราจะวางกล่องเก็บของตรงนี้เลยนะปิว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 ใช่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 มันคือกล่องเก็บของที่เยอะมากๆฮะชั่วคราวชั่วคราวฮะเออมันรกนิดนึงแต่ก็เอาเหอะฮะนิดหน่อยนิดตึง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 โอเค พอยังอ่ะไหนๆเราก็คราฟกล่องมาแล้วอ่ะแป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 ะไปเลยแล้วกันเออสะใจไหมล่ะ <laughs> มันเป็นพื้นที่เก็บของที่แบบลวกๆกันนะฮะและขั้นตอนต่อไปฮะแปะไฟพื้นที่บริเวณตรงนี้ให้สว่างนิดนึงฮะเพื่อป้องกัน monster เกิดอ่าฮะอ่าใช่ฮะแล้วก็พวกตามถ้ำพวกเนี้ยฮะก็แปะไฟด้วยเช่นกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวมันจะมีพวกวิลเลเจอร์มาอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นฮะควรแปะไฟให้สว่างสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะก็ข้างล่างนี้ก็สวัสดีฮะ skeleton เอิมไฮไฮ <laughs> แป๊บหนึ่งนะฮะอ่า โอเคสวัสดี skeleton นี่แน่ นี่แน่นี่ นี่แน่โอเคฮะเรามาประกาศศักดาสักนิดนึงฮะว่าแถวนี้คงไม่มีตัวแมวอะไรนะฮะมีแมวอยู่หนึ่งตัวด้วยฮะแมวสีเขียว ฮัตชูโอเคแปะไฟให้สว่างเพราะถ้าเกิดสมมติเราไม่แปะไฟให้สว่างแล้วเรายืน เอ เอฟ เค นานใช่ไหมฮะพวก monster มันจะแบบอู้มาเกิดบริเวณถ้ำตรงนี้ฮะเยอะมากๆฮะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความ lag อุ้ยเพื่อความ lag น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแปะไฟให้สว่างโอ้โห monster มันเยอะดีจริงๆแล้วตอนนี้ไฟ แล้วตอนนี้ฮะ หนึ่งจุดสิบเก้า เนี่ยฮะมันก็ใกล้จะออกมาแล้วด้วยเช่นกันฮะตอนนี้รู้สึกพีริลิจะออกมาแล้วนะฮะก็มาดูกันฮะว่า หนึ่งจุดสิบเก้า จะออกมาเมื่อไหร่นะฮะโอ้ได้เหล็กด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไมมอน โอเคครับ โอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเป็นโอกาสที่ดีเห็นอะไรอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่าฮะเอาหายไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยทำไมมันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้ย creeper หายไปไหน โอ้อุ้ย เอาหายไปไหน โอเคฮะการแปะไฟเนี่ยฮะเชื่อเถอะฮะมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าคือให้ monster มันเกิดน้อยๆนิดนึงมันน่ารำคาญเข้าใจป่ะ อะไรอีกล่ะเนี่ยอะไรอีกอ้ายรำคาญ โอเคเราไปถ้ำอันอื่นต่อเลยแล้วกันฮะไหนดูซิมีถ้ำตรงไหนอีกหรือเปล่าที่เรายังไม่ได้แปะไฟไล่แปะไฟให้หมดเลยฮะไหนดูซิ อืมมีตรงนี้ด้วยใช่ไหมสวัสดีฮะเจ้าสก ไอ้เอ้ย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  ไอ้นี่นะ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 โอ้ยทำไมลูกซอมบี้ <laughs> ลูกใครเนี่ยพ่อ ช่วย ยับยั้งลูกตัวเองหน่อยดินายจะ มาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ยปะโถ โอเคผมจะไม่สนใจ monster แล้วฮะเราจะไล่แปะไฟในนี้กันต่อไปนะฮะโอเค ไฮไฮสวัสดีฮะในนี้รบกวนถ้ำตันสักทีเธอขอลองโอ้โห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 ไฮไฮ ไฮไฮ เอ๊ะเราเคยมาตรงนี้แล้วเหรออ๋อตรงนี้อ๋อโอเคฮะถ้ามันก็ทะลุกันไปทะลุกันมาแล้วเนี่ยน่าสนใจผมก็ว่าดิทำไม creeper มันตกใส่หัวผมเมื่อกี้ <laughs> มันมาจากตรงนี้นี่เองนะแล้วก็พบกับอาบาดอนไมล์โอ้ยยาวแน่ๆเราแปะไฟเป็นพิธีนิดๆหน่อยๆพอแล้วกันนะฮะคือถ้าเกิดสมมติจะให้แปะไฟทั้งถ้ำเนี่ยฮะเกรงว่าคลิปนี้มันจะไม่จบโอ้มีสปูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี spawn monster ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยฮะเฮ้ย spawn อะไรอะขอดูแป๊บ skeleton ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton ป่ะ skele spawn skele ด้วย <laughs> ลำเป็ดโอ้ skele เยอะมากเฮ้ยสักงี้เราก็มีฟาร์มกระดูกนะซี่โอ้แหลมเลิศประเสริฐศรีแต่ว่าเอาจริงฮะตอนนี้เราก็ก็มีกระดูกค่อนข้างเยอะแล้วนะ เรามีกระดูกเยอะอยู่แล้วเราจะเอา skele ไปทำอะไรนั่นสินะห้ยเลิกยิงได้แล้วปะโถ ตาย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 ฉันตายตาย <laughs> โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะเจอ spawn monster skeleton อันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะถ้าอนาคตมีโครงการจะทำก็ค่อยว่ากันแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะฮะเราแปะไฟกันไปก่อนโอเค เราจะวิ่งแบบไม่สนใจพวก monster นะฮะ creeper ปล่อยมันไปฮะแปะไฟโอ้โหถ้ำมันเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยแปะไฟกันอีกทีแล้วกันนะฮะเอาข้างบนให้รอดก่อนดีกว่าและเราก็ได้เวลาขุดพื้นกันแล้วฮะซึ่งตัวนี้ฮะก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานมากๆอยู่พอสมควรฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ โอเค ตอนนี้ที่ขุดของเรากำลังจะพังฮะ เดี๋ยวใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สักนิดนึงแล้วกันฮะ ระหว่างที่เราถาง เดี๋ยวผมจะย้าย villager มาบริเวณแถวๆตรงนี้โอเคป่ะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขยายประชากร villager กันสักนิดนึงนะฮะ มีรูตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เออแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอคั่นรายการนิดนึงทำไมมีรูตรงนี้ด้วย แป๊บหนึ่งขอแปะไฟให้สว่างนิดนึงเพื่อความปลอดภัยสำหรับ villager ของเรานะฮะ อ่าฮะตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีรูไว้ทำเพื่ออะไรเนี่ยใช่ไหม <laughs> มีรูไว้ทำไมนิดๆหน่อยๆก็นะเดี๋ยวตรงนี้อุดไปเลยแล้วกันนะฮะ จะได้แบบไม่ต้องมีตัวอะไรเดินลงมาข้างล่างตรงนี้ ปลอดภัยไว้ก่อน แปะ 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 ปึ๊บ โอเค แนบเนียนฮะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนตรงนี้ แล้วก็มีรูตรงนี้ใช่ไหมอ่า อุด อุด เรียบร้อย นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราจะขยาย villager บริเวณตรงนี้ฮะ ดังนั้นเราก็จะทำพื้นที่ฟาร์มชั่วคราวกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เออนะนิดนึง นิดนึง นิดนึง คือเข้าใจอารมณ์ไหมเหมือนแบบเราลาก villager มาจากบริเวณตรงนู้นใช่ไหม แล้วก็มาพักที่ฟาร์มเหล็กของเรา แล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอนาคตก็ไปตรงนู้นอีก เขาเรียกว่าเหมือนแบบลากมาแบบขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เหมือนแบบเวลามนุษย์ย้ายถิ่นฐานอะไรเงี้ย เออ ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร <laughs> นั่นแหละฮะ ก็คือมันแบบค่อยๆย้ายถิ่นฐานมาเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย โดยใช้สายเลือดเดิม villager ของเราอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คำพูดมันแบบมันช่างแปลกๆเหมือนกันนะ ใช้สายเลือดเดิม <laughs> อ้าว ก็ นั่นแหละฮะ มาถึงตรงนี้นะฮะ ที่ขุดจะพังแล้ว เออ รู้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  นั่นแหละฮะ เดี๋ยวจะไปซ่อมซึ่งโรงรับแลกเหล็กของเราอะฮะ แน่นอนฮะ เราจะต้องใช้ villager ที่ค่อนข้างเยอะมากๆฮะ เราต้องใช้ ประชากรที่เยอะ ดังนั้นเอาแบบเยอะๆหน่อยแล้วกันฮะ อันนี้ฮะ ประมาณแถวนี้ได้ไหม น่าจะได้แหละฮะ โอเค เฮ้ย มันเยอะจริงๆนะ เราต้องใช้ปริมาณที่เยอะมากๆฮะ เยอะมากๆ และหลังจากนั้นฮะ เราก็จะต่อทางรถไฟแบบนี้ ใช่ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนฮะ ระยะทางอีกยาวไกลแน่นอนฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเค เราต่อทางมาถึงตรงนี้เรียบร้อยฮะ แล้วเราก็จะต้องแวบมาต่อตรงนี้อีกสักนิดหนึ่ง นี่ฮะ ต่อขึ้นไปฮะ ต่อขึ้นไป ใช่ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวแปะไฟให้สว่างด้วยฮะ เพื่อป้องกัน monster มันมาเกิดบนทางตรงนี้นะฮะ คือทางที่เราต่อตรงนี้เนี่ยฮะ ถ้าเราไม่แปะไฟ monster ก็จะเกิดได้ถูกต้องป่ะฮะ แล้วถ้าซอมบี้มันเกิดตรงทางนี้นะฮะ มันก็จะเดินไปหา villager เราได้อย่างสบายใจนะฮะ เราก็แบบโอ้สบายใจเลยเช่นกันฮะ หายหมดเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนอนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ และเราก็จะมาเริ่มวางรางรถไฟกันอีกรอบหนึ่งฮะซึ่งรางรถไฟแป๊บหนึ่งนะฮะเรามีเหล็กเยอะมากๆขอมาเอาเหล็กตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะนี่แน่เหล็กตึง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 อุ้ยเหล็กเยอะจริงๆโอเคเราก็ได้รางรถไฟมาสักประมาณขนาดนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราทำ power rail ด้วยเลยแล้วกันฮะซึ่ง power rail มันก็จะทำให้การเดินทางของเรานั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นซึ่งทองหายหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาทองแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวมาดีดนิ้วดีดนิ้ว สวัสดีคุณสมชายมีสกุลขออนุญาตเอาทองแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีทองแล้วเดี๋ยวเราจะมาคืนนะโอเคป่ะคุณสมชายขอบคุณนะฮะสมชายมีสกุล <laughs> เกลียดชื่อจริงๆเลยเออเราเอาทองแล้วเอาเหล็กเอา redstone นะฮะ เอาทองมาให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะฮะอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวจะงอนกันซะก่อนอ่ะเอาทองไปก้อนหนึ่งนะคุณสมชายอ่าโอเคโอ้ชายนี่เพิ่งได้ achievement เหรอไงโอเคขอ advancement นิดนึงขอของนิดนึงขอของดีๆนิดนึงได้ ender pearl โอเคเราก็จะแปะ power rail ลักษณะแบบนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็แบบ นี้โอเคถอยไปหน่อยสิแปะแบบนี้อ่ะแล้วก็ลากขึ้นไปเลยโอเค เฮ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 เนี่ยฮะเห็นป่ะฮะมันใช้ power rail ค่อนข้างเยอะ เพ <laughs> ราะว่าอะไรมันอยู่สูงนะฮะเอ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 ะโอเคฮะประมาณนี้แหละ แล้วก็ แปะ power rail ให้เขาสักนิดนึงนะฮะแปะ redstone ตกแมวอู้รอด อยากให้ตายละดิโอ้ยฝันไปเถอะฮะตอนนี้เราไม่ตายแล้วฮะรองเท้า Feather Falling ก็มีนะฮะปีก elytra ก็มี ไม่ตายง่ายๆหรอก <laughs> เอาหน้าเข้าใจว่าทุกคนรักผมมากนะฮะแล้วก็อยากให้แบบเออเราตายอะไรอย่างงี้โอเคนะฮะรถไฟก็ไม่ถึงข้างบนด้วยปะโถเอ้ยโอเคตอนนี้ฮะเราแปะรางรถไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแล้ว โอ้ไม่นะ <laughs> โอ้ไม่นะนายออกมาได้ยังไงเนี่ยไอ้เจ้า farmer เดี๋ยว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  อาชีพ farmer มาได้ยังไงอ๋อ composer อ๋อไอ้เจ้าตูดหมึกนายออกมาทำแมวอะไรเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งนะฮะเออเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะฮะคือ villager มันไม่ควรจะออกมาข้างนอกแบบนี้สิมันไม่ควรจะออกมาข้างนอกแบบนี้แป๊บหนึ่งนะฮะคือ เราจะทำไงกับนายดีนะ เราจะต้องเราต้องให้เขาเข้าไปข้างในก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะ villager หายไปไหนแล้วล่ะนายต้องเข้าไปข้างในก่อนนะเออ หายไปไหนละเอ๊ะอ๋ออ๋อเขาเข้าไปข้างในแล้วโอเคนี่นี่ farmer อยู่ข้างในนี้แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการ villager มาเดินออกมาแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเอากระจกตัวนี้ออกก่อนเอ่อสำลีพยาบาลโอเคฮะอ่าฮะแล้วก็เอาบล็อกแบบนี้นิดนึงนะฮะบล็อกมันอาจจะน่าเกลียดนิดนึงนะฮะขออภัยแล้วก็หลังจากนั้น เอ่อหลังจากนั้นเอิมเอิมเอิมก็คือเอากระจกอุดลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ ใช่ไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระจกอุดแบบนี้นะฮะ villager มันก็ไม่ควรจะเดินออกมาได้มั้งใช่ไหมมันเออมันก็ขึ้นมาตรงนี้ได้อยู่ดีอ่าอ่ะอุดอุดอุดมันตรงนี้อ่ะแล้วก็อุดมันตรงนี้คือแบบต้องหาวิธีการนิดนึงอ่ะงั้นเดี๋ยวมันเดินออกมาโอเคครับประมาณแบบนี้น่าจะได้อยู่แหละมั้งนะฮะ Power เร็วถอยหลังมานิดนึงอ่ะฮะโอเคมันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากๆแต่เชื่อเถอะครับมันใช้งานได้ฮะและอันเนี้ยฮะมันยังเป็นอาชีพ farmer อยู่ใช่ไหมเอาอาชีพออกไปก่อนฮะวิธีเอาอาชีพออกแน่นอนฮะเราก็จะต้องไปทุบบล็อกต้นทางโอเคฮะขออนุญาตทุบ composer ทิ้งแป๊บหนึ่งนะหาเรื่องไหมเนี่ยโอ้มันเดินออกมาทำไมเนี่ย โอเคเอาออกเลยฮะแตบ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 โอเค composer อยู่นี่อ่า ไหนดูซิอาชีพ farmer หายไปแล้วหรือยังเอ่ยติ๊บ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  farmer นายยังเป็นอยู่อีกเหรอ ทำไมนายยังทำ farmer อยู่ฮะอ่ะ farmer อ่ะคราวนี้มี farmer สองคนเลยไม่เอาสิแป๊บหนึ่งนะเอาเอาตัวนี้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  ช่วยเอา farmer ออกไม่ใช่เราจะทำยังไงกับนายดีเนี่ยทำไมนายกลายเป็นชาวนาเฉยเลยเนี่ยเราชาวนาก็อยู่กับควาย <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวลากเออออกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวสักวันช่วงเวลาหนึ่งมันก็คงจะลืมอาชีพมันแหละมั้งนะฮะถ้ามันยังเป็น farmer ลักษณะคล้ายแบบนี้เดี๋ยวอนาคตเราค่อยประสบอุบัติเหตุกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะฮะใครไม่เข้าใจคำว่าประสบอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรฮะทำ <laughs> ไม่เป็นไรฮะก็แบบเป็นอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำส้มมันแบบลวกใส่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะอุบัติเหตุจริงๆนะฮะโอเคเราก็จะทำรถไฟนะฮะลักษณะคล้ายๆแบบนี้มันมีกี่คันทำมาเถอะฮะเหล็กเราเยอะมากๆฮะโยนเหล็กทิ้งเป็นว่าเล่นยังได้เลยเนี่ยเอาเหล็กฝากไว้หน่อยแล้วกันฮะคือเหล็กเราเยอะมากนะฮะเหล็กเยอะจนแบบ <laughs> เคว้งทิ้งได้อะตอนเนี้ยอ่ะพวกวิลเลเจอร์ทั้งหลายจงตามมาจงตามมามาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมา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 นี่ฮะต่อรางรถไฟแบบนี้มันจะได้แบบลากง่ายๆนิดนึงนะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะไปขึ้นรถไฟเลยฮะไปขึ้นรถไฟไปเลยน่าแหละฮะสวยงามไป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 แวบไปรถไฟเปล่าไปแล้วไม่เป็นไรก็ค่อยๆลากไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะขึ้นรถไปเลยโอเคสวยงามค่อยๆไปทีละตัวแบบนี้แหละโอเคนั่นแหละฮะขอบคุณในการให้ความร่วมมือนะฮะนายจะไปไหนของนายเนี่ยฮะนายจะไปทำอาชีพ farmer เหรอไงไม่ได้อาชีพของนายถูกรื้อออกไปแล้วไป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 แดนเดลมิดกันเถอะไปเที่ยวกันเถอะ นายจะไปดีๆหรือนายจะไปด้วยประสบอุบัติเหตุฮะ มีความโหดร้ายเนี่ยจะไปดีๆหรือจะไปยังไงอ่ะฮัลโหล จะไปไหมจะไปได้ไหมจะไปหรือเปล่า โอเคฮะเราจะต้องใช้ความรุนแรงนิดหนึ่งนะฮะไปขึ้นไปไอ้เจ้าขึ้นไปขึ้นเออ เออเออเออไม่ใช่ไอ้เจ้าโกเลมไอ้เจ้าโกเลมนายก็เกะกะจริงๆเลยโถ่เอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะโกเลมไปที่อื่นไป เออโอเคครับ farmer หายไปแล้วนะฮะรถไฟป่าเออ กลับมาโอ้ no รถติดนะฮะ เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคอีกแล้วนะฮะอ่าไหนขึ้นรถไฟไปได้แล้วเออนั่นแหละฮะสวยงามเราจะทำไงกับรถไฟที่มันติดแงกอยู่ตรงนี้ดิอ่าโอเคฮะไปเลย ไปไปและพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วนะฮะรถไฟพวกนี้อ่ะเราโยนทิ้งไปเลยแล้วกันเพราะว่าแบบเข้าใจไหมเหล็กเยอะจริงๆอะนะ เราเก็บแค่พวกแบบ power rail ก็พออ่ะรถไฟโยนทิ้งไปเลย I don't care นะฮะอ๋อใช่ฮะเราควรจะเอาพวกอาหาร villager ไปด้วยฮะพวกแครอทอะไรอย่างเงี้ยฮะเตรียมไปเยอะๆเลยเพราะว่าอะไรฮะคือเข้าใจไหมการที่มันจะขยายพันธุ์การที่มันจะขยายประชากรอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะต้องมีอาหารดังนั้นฮะอาหารอยู่นี่โอเคผมก็จะใช้แครอทเหมือนเดิมแล้วกันฮะเพราะว่าแครอทมันก็เป็นแบบอาหารที่แบบง่ายๆอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมฮะมันมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบไม่มีพวกแบบแครอทเน่าอะไรเงี้ยอย่างมันฝรั่งเนี่ยมันจะมี potato เน่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม poison อะ potato ที่เป็นพิษอะ แต่ว่าแครอทเนี่ยฮะมันไม่มีดังนั้นเก็บ potato ดีกว่า potato เฮ้ยเก็บแครอทสิอ่าไหนๆก็แล้วฮะเก็บมันฝรั่งไปหน่อยก็ได้ฮะเดี๋ยวมันฝรั่งจะแบบน้อยใจซะเปล่าๆนะฮะนี่ฮะเก็บแครอท ตอนนี้ผมเริ่มสับสนกับชีวิตแล้วระหว่างมันฝรั่งกับแครอทพอเก็บแครอทก็พูดมันฝรั่ง พอเก็บมันฝรั่งก็พูดแครอทอะไรเนี่ยนี่ไงมันฝรั่งพิษที่ผมพูดถึงคือเข้าใจไหมมันก็จะแบบเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยฮะในโลกแห่งความจริงก็มีเหมือนกันนะ มันฝรั่งพิษก็คือเหมือนแบบมันฝรั่งที่แบบมันโดนแสงแดดอะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบกลายเป็นพิษอะไรเงี้ยฮะอ่ะแล้วเราก็แบบเก็บเตียงไปซะหน่อยแล้วกันฮะนี่เก็บเตียง ปึ๊บปึ๊บอ่าฮะอ่าฮะโอเคยอดเยี่ยมฮะเรามาถึงจุดหมายเรียบร้อยแวบลงไปข้างล่างโอเคอ่ะแปะไฟตรงนี้ให้สว่างสักนิดนึงนะฮะแล้วก็อ่ะแปะเตียงฮะเราต้องขยายพันธุ์ villager ขยายประชากรขยายพันธุ์แหม่ พูดกี่ทีก็ไม่เคยจำมาเนี่ยโอเคและนี่คือที่อยู่มาเออแป๊บหนึ่งนะฮะเออนายจะลงมาข้างล่างไหมฮะ <laughs> ทำไมรถไฟแบบโอ้โหมันช่างเล่นท่ายากสุดเหลือเกินแป๊บหนึ่งนะฮะขอขึ้นไปเคลียร์กับ villager แป๊บหนึ่งนะฮะนายลงไปข้างล่างหน่อยสิเออลงไปข้างล่างลงไปสิลงไปลงไปเออเออลงไป นั่นแหละสวยงามโอเคเอาแครอทไปเลยอ่า อ่ะส่วนนายก็อ่ะ potato อ่านั่นแหละฮะแล้วก็เชิญขยายพันธุ์ขยายประชากรกันให้สนุกสนานนะฮะ อ่านี่โยนทิ้งไปเลยตุ้ยนะฮะเราไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปแล้วอู้สุดยอดเห็นป่ะแป๊บเดียวก็แบบประชากรเริ่มมาแล้วอ่ะเดี๋ยวขอทำทางเข้าออกชั่วคราวสักนิดหนึ่งแล้วก็บริเวณรอบข้างตรงนี้แปะไฟให้สว่างด้วยเช่นกันฮะคือซอมบี้เนี่ยมันจะชอบแบบเดินมาหาอะไรอย่างเงี้ยมันจะน่ารำคาญมันไม่มีอะไรหรอกฮะมันน่ารำคาญอย่างเดียวเลยเนี่ยและยังไม่ทันจะอะไรเลยนะฮะ iron golem เกิดแล้วนะฮะโอ้มันเป็นอะไรที่แบบเลิศซะเหลือเกินงั้นเตียงตรงนี้ผมเอาออกไปเลยแล้วกันนะฮะนี่ตรงนี้เอาออกไปเลยเขาเรียกว่าศูนย์พักพิงตรงนี้เราจะทุบออกไปเลยแล้วกันนะฮะมันจะได้แบบไม่เกะกะอะไรอย่างเงี้ยทุบออกไปเลยเนี่ยแล้วรางรถไฟตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยรางรถไฟตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะต่อเชื่อมถึงกันไปเลยแล้วกันในอนาคตนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฝากเอาไว้ก่อนชั่วคราวอ่ะฝากฝากฝากไว้ก่อนเออในพื้นที่บริเวณตรงนี้เห็นป่ะฮะพวก villager เนี่ยฮะมันพยายามเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคือที่มันไม่นอนมันคือมันไม่ได้ปวดขี้หรืออะไรนะคือมันพยายามจะกลับไปที่เก่าของมันไงแต่ว่าเราเข้าใจไหมเราเอาเตียงมันออกมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้น villager จ๋ารบกวนมานอนในพื้นที่เตียงใหม่ของเราด้วยโอเคเออมานอนมานอนมานอนเร็ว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 นอนนอน ของฟรีโอเคฮะเตียงของเราหมดแล้ว ไม่รู้มันจะเป็นเทคนิคหรือเปล่านะถ้าวิลเลเจอร์เนี่ยฮะมันพยายามที่จะแบบอยู่ที่เก่าอะไรเงี้ยให้เราลองออกเกมแล้วเข้าใหม่รอบนึงเงี้ยฮะมันอาจจะช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะฮะนี่ไงเห็นป่ะฮะมันเริ่มมานอนเพิ่มเติมแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ แล้วเราก็ได้ถางพื้นที่ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานมากๆเลยแต่ตอนนี้เนี่ยฮะเราจะต้องรอให้วิลเลเจอร์ของเราเนี่ยฮะขยายประชากรกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะดูสิฮะลูกวิลเลเจอร์เต็มไปหมดเลยโอ้ก็น่าจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเลยแหละฮะเดี๋ยวต้องขยายให้สักประมาณเท่าไหร่อะน่าจะสักประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งก็น่าจะใช้เวลาอีกยาวนานด้วยเช่นกันฮะแต่ตรงนี้ <laughs> ถางพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลานานๆนะฮะ คลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับ <laughs> คลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย